เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะโอเค ต่อมาข้อ 4 แบบฝึกหัดที่ 3.5 ครับ เขาบอกว่า ให้เวกเตอร์ u เวกเตอร์ v และเวกเตอร์ w เป็นเวกเตอร์ใดๆ ในระบบพิกัดฉาก 3 มิตินะ 3 มิติ จงแสดงว่าเวกเตอร์ u dot กับเวกเตอร์ v cross เวกเตอร์ w เท่ากับเวกเตอร์ u cross เวกเตอร์ v dot กับเวกเตอร์ w อ่ะ ก็คือให้พิสูจน์นั่นแหละนะ ก็เดี๋ยวเราขอกำหนดบางอย่างก่อนนะ เราก็เขียนว่ากำหนดให้เวกเตอร์ u มีค่าเป็นเจ้านี่ x 1 x 2 x 3นะ อ่ะ ก็นี่ไง ระบบพิกัดฉาก 3 มิติ ต้องมีทั้ง i j k นะ ทีนี้ v พี่ก็บอกว่า อ่ะ ก็กำหนดเป็น y 1 y 2 y 3ก็ได้ และสุดท้าย และ w พี่ก็กำหนดเป็น z 1 z 2 z 3แล้วกัน โอเคเนอะทีนี้เขาบอกว่าให้แสดงว่าไอ้เจ้าเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่า อ่ะ เพื่อไม่ให้เกิดความยุ่งยาก <coughs> พี่ก็อ่ะเขียนลงแผ่นใหม่ตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกัน อ่ะ เราจำได้แล้วนะว่าอันนี้ x <laughs> อันนี้ x y z นะ ที่เหลือก็ประมาณนั้นนะ ถามว่าทำยังไงต่อ พี่บอกว่า โอเค งั้นเรามาหา u cross v กันก่อน u cross v คือ อ่ะ ก็ตั้งเดตขึ้นมา ฟืบ แถวแรกคือ i j k ใช่ไหมอ่ะ แล้วก็ตามด้วย u u ของเราเมื่อกี้เป็นอะไร x 1 x 2 x 3ก็เขียนลงไปในแถวที่2อ่ะ แถวที่3 v v คืออะไรเมื่อกี้ y 1 y 2 y 3ใช่ไหม ก็เขียนลงไป y 1 y 2 y 3โอเค ทีนี้ก็เดตไปก่อน ค่อยว่ากัน โอเคปะประมาณนี้เนอะเห็นนะ พี่ก็บอกว่า อ่ะ เรามาหา minor กันก่อน ของ i ตัดหลัก ตัดแถว ให้ตัดกับ i ก็ได้ x 2 x 3 y 2 y 3ใช่ไหม ช้าๆนะ เดี๋ยวมันอาจจะงง <laughs> แล้วก็คูณกับเวกเตอร์ i ที่มันตัดกัน อ่ะ จริงๆก็มีลบ1กำลัง1บวก1ด้วย แต่ว่าเป็นบวกไงหายไป ต่อไป j อ่ะ ใส่ลบก่อนเลย เพราะว่าอะไรลบ1กำลัง1บวก2เป็น ลบ1กำลัง3ได้ลบ1เพราะฉันใส่ลบไว้ก่อน อ่ะ ตัดแถว ตัดหลัก ได้อะไร x 1 x 3 x 1 x 3 y 1 y 3เป็น minor อ่ะ ก็ลอกลงไป คูณกับเวกเตอร์ j สุดท้ายบวกกับเวกเตอร์ k โอเคปะก็ตัดแถว ตัดหลัก ได้อะไร x 1 x 2 y 1 y 2ก็เขียนลงไป เป็น minor อย่างนี้ อ่ะ เรียบร้อย เราก็ได้ u cross v เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้เราก็มา det ตัว minor กัน u cross v เราจะได้อะไร อ่ะ คูณลง พี่เขียนเลยนะ x 2 y 3คูณขึ้นเป็นลบ x 3 y 2คูณกับเวกเตอร์ i โอ้ที่จะพอไหมเนี่ย โอ้ย <laughs> ลบกับ อ่ะ โอ้โห พี่เขียนลบสักยาวอีก โอ้ย x 1 y 3ลบกับ x 3 y 1คูณกับเวกเตอร์ j โอเคปะสุดท้าย พี่วางไปพอ มาเขียนตรงนี้นะ โทษที บวกกับ x 1 y 2อะไรเนี่ย ลบ x 2 y 1คูณกับเวกเตอร์ k โอเค อ่ะ เห็นนะ อ่ะ จริง ๆ มันเขียนออกกันไปนะ แต่พี่ที่หมด โทษที <laughs> ที่หมด อ่ะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วทำไง พักไว้ก่อน พักไว้ก่อน นะ พักไว้ก่อน ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอะไรต่อนะ อ่ะ v cross w แล้วกัน ฟึบ อ่ะ พี่ใช้สีแดงแล้วกัน v cross w v cross w ก็ตั้งขึ้นมาเหมือนเดิม แถวแรกเป็น i j k อ่ะ แถวที่สองเป็น v ใช่ไหม v เมื่อกี้คือ y 1 y 2 y 3ใช่ไหม ก็เขียนลงไปในแถวที่สอง w คือ z 1 z 2 z 3เขียนลงไปในแถวที่ 3 ทีนี้เราก็ใช้ cofactor ในการ det ช่วยนะ ก็เขียนได้ว่า อ่ะ ตัดแถว ตัดหลัก ให้ทับ i ได้อะไร minor เป็น y 2 y 3 z 2 z 3อ่ะ y 2 y 3 z 2 z 3คูณกับเวกเตอร์ i ต่อมาเป็นเวกเตอร์ j reflect เลยนะ ใส่ลบ เพราะว่าอะไร ลบ1กำลังตำแหน่งคือ1บวก2มันกลายเป็นลบ1ไง เพราะฉะนั้นก็ใส่ลบไปก่อนนะ ตัดแถว ตัดหลัก ได้ minor เป็น y 1 y 3 z 1 z 3 ก็เขียนลงไปใน minor อย่างนี้นะ แล้วก็คูณกับเวกเตอร์ j สุดท้ายบวกกับเวกเตอร์ k อ่ะ ตัดแถวตัดหลักให้ทับเวกเตอร์ k พี่ก็บอกว่า minor เป็น y 1 y 2 z 1 z 2ก็เขียนลงไป อ่ะ เรียบร้อย ทีนี้เราก็มาเช็คได้แล้ว อ่ะ ก็ det กัน det ธรรมดาเลยนะ คูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบนะ y 2 z 3ลบ y 3 z 2คูณกับเวกเตอร์ i ลบกับy 1 z 3ลบ y 3 z 1คูณกับเวกเตอร์ j บวกกับ y 1 z 2ลบ y 2 z 1คูณกับเวกเตอร์ k อู้โชคดีจังพอดีเลย โอเค ไม่หลุดเฟรมเนอะ อ่ะ โอเคนะ ประมาณนี้ อ่ะ เราได้ v cross w มาแล้ว ทีนี้ ปัญหาต่อไป เหนื่อยหน่อย อ่ะ กลับมาที่โลกแห่งความเป็นจริงนะ คืองี้ เราก็ตั้ง อ่ะ พี่กลับมาใช้สีน้ำเงินแล้วกัน อ่ะ u ของเราคืออะไร u ของเราคือ x 1 x 2 x 3ใช่ไหม แล้วก็เอาไป dot กับ v cross w แล้ว v cross w เมื่อกี้คือเจ้าก้อนนี้แหละ แปะ โอเคปะอ่ะ พี่ก็ลอกลงมาเลยนะ เอาสัมประสิทธิ์หน้า i เขียน อ่ะ y 2 z 3ลบ y 3 z 2 y 1 z 3ลบ y 3 z 1แล้วก็เป็น y 1 z 2ลบ y 2 z 1อ่ะ โอเคนะ ปรับเรียบร้อย ต่อไป เขาบอกว่า u cross v u cross v คืออะไรล่ะ นี่ไง ใช่ไหมอ่ะ เห็นไหม ประมาณนี้ ถูกปะพี่ก็บอกว่า อ่ะ ก็เขียนไป เท่ากับ อ่ะ u cross v ก็เขียนไป x 2 y 3ลบ x 3 y 2 x 1 y 3ลบ x 3 y 1แล้วก็ อ่ะ นี่ไง เจอละ x 1 y 2ลบ x 2 y 1อ่ะ อันนี้พี่พลาดจริงแบบไม่ได้เตรียมนะ คือเวกเตอร์ j อย่าลืมใส่ลบ เวกเตอร์ j อย่าลืมใส่ลบ อันนี้พี่พลาดจริง ขอโทษที โอเคนะ เพราะฉะนั้นดูดีๆ พี่ก็พลาดได้ โอเคไหมเออ ทีนี้ เออ ก็นั่นแหละ บางทีมันก็เยอะๆ มันก็เมา dot กับ w z 1 z 2 z 3อ่ะ เรียบร้อย ก็คือเจ้าก้อนนี้แหละ อ่ะ ได้แล้ว ก็มาเหนื่อยกันนิดนึงนะ มาเหนื่อยกันนิดนึง ใช้สีอะไรดี ไม่รู้อะใช้สีม่วงกลับไปเป็นม่วงแล้วกันนะ อ่ะ กระจายเข้าไป ได้ x 1 y 2 z 3ลบ x 1 y 3 z 2โอเคนะ อ่ะ แล้วนี้ ลบนะ ลบ x 2 y 1 z 3กระจายลบเข้าไปเป็นบวก บวก x 2 y 3 z 1โอเคนะ แล้วก็บวก x 3กระจายเข้าไป y 1 z 2กระจายเข้าไปเป็นลบ x 3 y 2 z 1อันนี้คือฝั่งซ้าย โอเคนะ พี่เขียนเท่ากับอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ ทีนี้มาดูฝั่งขวากันบ้าง กระจาย z 1เข้าไป เป็น x 2 y 3 z 1ลบ x 3 y 2 z 1มีลบนะ ลบ x 1 y 3 z 2ลบกระจายเข้าไปเป็นบวกนะ ลบเจอลบเป็นบวก โอเคปะบวก x 3 y 1 z 2 z 3กระจายเข้าไปนะ บวก x 1 y 2 z 3กระจายเข้าไปจะเป็นลบ ลบ x 2 y 1 z 3เรียบร้อย ทีนี้มาเช็คซิอ่ะ เดี๋ยวพี่จะทำการตัดไปแต่ละฝั่งเลยนะ เริ่มที่ x 1 y 2 z 3บวก x 1 y 2 z 3เจอบวก x 1 y 2 z 3อีกฝั่งหนึ่งหาย โอเคไหม ต่อมาลบ x 1 y 3 z 2 เจอลบ x 1 y 3 z 2เหมือนกันหาย ต่อมาลบ x 2 y 1 z 3เจอลบ x 2 y 1 z 3อีกฝั่งหนึ่งก็ตัดกันไป ต่อมา x 2 y 3 z 1บวกนะ บวก x 2 y 3 z 1เจอบวก x 2 y 3 z 1ในอีกฝั่งก็ตัดกันไป ต่อมาบวก x 3 y 1 z 2เจอบวก x 3 y 1 z 2อีกฝั่งหนึ่งก็ตัดหายไป สุดท้ายลบ x 3 y 2 z 1เจอลบ x 3 y 2 z 1อีกฝั่งหนึ่งก็ตัดกันหายไป สรุปตัดกันได้หมดเลย สรุปคือ0เท่ากับ0เป็นจริงไหมล่ะ เรียบร้อยนะ พิสูจน์ได้แล้ว จบแล้วนะ เพราะฉะนั้นเป็นจริง ซึ่งสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ควรจะจำนะ ควรจะจำอ่ะ เดี๋ยว อ่ะสำหรับใครที่ไม่ทันก็สามารถ pause หรือว่ากรอไปฟังใหม่ได้นะ แล้วก็อันนี้ก็จดไปได้ โอเค ไม่มีอะไร สูตรนี้นะ u เวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ v cross เวกเตอร์ w เท่ากับเวกเตอร์ u cross เวกเตอร์ v dot กับเวกเตอร์ w อันนี้ทำได้นะ เออ มันก็สลับไปสลับมาได้ โอเคนะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นจริง ก็สามารถจำ โอเคนะจำนะ ฝากจำนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวก็มาดูซ้ำกันนิดนึงแล้วกันนะ อ่ะ พี่ก็ทำเหมือนปกติแหละ พี่ก็หาพวก u cross v ออกมาก่อน ก็ได้ตัวนี้ แล้วก็หา v cross u ออกมา ก็ได้เจ้าก้อนนี้ใช่ไหม ก็คือหา det ธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าเปลี่ยนจากตัวเลขเป็นตัวแปร ถูกปะเออ สุดท้ายพี่ก็เอามา dot กัน ทีนี้จุดที่ต้องระวังนิดนึงนะ จุดที่ต้องระวัง คือพอเราเจอเป็นตัวแปรเยอะๆแบบเนี้ย บางคนอาจจะสับสนไง ว่าแบบเฮ้ย dot กันเดี๋ยวกลายเดี๋ยวไปเขียนเป็น เรียกว่าอะไร ไปเขียนเป็นเวกเตอร์ เราระวังนะว่า dot กันเนี่ยต้องได้เป็นสเกลาคือเอา x 1คูณกับเจ้าก้อนนี้ มาบวกกับ x 2คูณกับเจ้าก้อนนี้ บวกกับ x 3คูณกับเจ้าก้อนนี้ เป็น linear เป็นแบบนี้ไปเลยนะ เออ ไม่ใช่ไปเขียนเป็นเวกเตอร์นะ เออ อาจจะพลาดนิดนึง แล้วก็มาเทียบกันว่า เออ left hand side ของเราเท่ากับ right hand side หรือเปล่า แล้วก็ถ้ามันเท่ากันก็สามารถสรุปได้ว่าเป็นจริง เพราะว่าไม่มีอะไรขัดแย้ง ถูกปะทีนี้จุดที่ต้องระวังอีกจุดหนึ่ง ซึ่งเมื่อกี้พี่ผิด แต่ว่าเออ ยังดีที่พี่เหลือบไปเห็นทันนะ ไม่ได้เตรียม คือตรงนี้สัมประสิทธิ์หรือว่าพวกค่าบวกลบเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย เออ เอามาด้วยนะ ถ้ามีลบเนี่ยเอาลบมาด้วย ไม่งั้นคำตอบก็ เออ มันก็ถ้าสมมติพี่ลืมลบทั้งสองฝั่งมันอาจจะไม่ผิดหรอก แต่ว่า สุดท้ายมันก็คือผิดนะลึกๆมันรู้ว่ามันผิดไง เออ ก็คือเอามาให้ครบแล้วกันนะ เออ เอามาให้ครบนะ อย่าลืมใส่ลบด้วย อย่าลืมใส่ลบ แล้วก็ลบเจอลบเป็นบวกกระจายดีๆ แล้วก็ตัดดีๆ อย่าตัดผิด เออ เพราะว่าตัวแปรมันค่อนข้างเยอะนะ เออ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็พิสูจน์ได้แล้วนะครับสำหรับข้อ 4 ใช่ไหมสำหรับข้อ 4 ก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม โอเคนะ เรียบร้อย
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ครูบอกให้ดูคลิปความรู้นี้ เพื่อนบอกอันนี้ดีคลิปนั้น ที่บ้านบอกดูคลิปเนี้ยด้วยละกัน หนูเลยดูทุกวันเอย